วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเรารักกันโอนเงินงวดแรกให้ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้ที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเรารักกันใน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสามเรารักกัน ดอท คอม และได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สี่พัน บาทสำหรับ ม สามสิบสาม เรารักกันมาตรการที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการเราชนะนะคะ ภาครัฐก็ออกมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาเป็นโครงการเรารักกันนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็จะเป็นวันแรกที่เงินเข้านะคะโดยจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มช่วงเวลารับเงินนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ที่กดยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงินครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม รับวงเงิน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ ทุกๆวันจันทร์เป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ นั่นก็คือ ยี่สิบสอง มีนาคมงวดแรก วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นงวดที่สอง วันที่ ห้า เมษายน งวดที่สาม และวันที่ สิบสอง เมษายน เป็นงวดที่สี่ ครบ สี่พัน บาทนะคะ ต่อมากลุ่มที่สอง กลุ่มผู้ใช้งานและยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สิบเอ็ด เมษายน หากกดใช้งานและยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ที่ได้กล่าวมาจะได้รับวงเงินสะสมนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จนถึงวันที่กดใช้งานและจะได้รับเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกๆวันจันทร์ต่อเนื่องจนครบ สี่พัน บาท กลุ่มที่สาม หากกดใช้งานและยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ สิบสอง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงินสะสมจำนวน สี่พัน บาทครั้งเดียวหลังการกดใช้งาน อย่างไรก็ตาม ผู้ประกันตนสามารถสะสมเงินจำนวน สี่พัน บาทได้ แต่ต้องใช้จ่ายก่อนวันที่สิ้นสุดโครงการคือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็ตาม ผู้ประกันตนสามารถสะสมเงินจำนวน สี่พัน บาท ได้แต่ต้องใช้จ่ายก่อนวันที่สิ้นสุดโครงการก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากว่าผู้ประกันตนมีปัญหาในการลงทะเบียน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ประสานงานทบทวนสิทธิ์ ม สามสิบสาม เรารักกันที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและสามารถโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด หนึ่ง สำนักงานประกันสังคม เจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ